สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูกุ๊กกิ๊กครับผม ก็อาการหูบวมเป็นไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานพอดีผมไปหาซื้อเซนลุกนะครับ หาซื้อแถวเขตจอมพระสุรินทร์ไม่มีนะครับ พอดีมีเพื่อนเป็นคุณหมอผสมวัวแถวแถวเขตตำบลบะตำบลกระโพเนี่ยนะครับ ขอบคุณไปยังคุณหมอเฟรมครับ ที่ติดต่อ น้ำมันเซนลุกดีๆจากกรมปศุสัตว์มาให้หนึ่งขวดนะครับผม แกไม่ได้มาด้วยตัวเองครับ แต่แกส่งน้ำมันมาให้นะผม ก็ได้มาจากปศุสัตว์สุรินทร์นะครับ ที่ คุณหมอเฟรมนำมาให้หนึ่งขวดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการนวดกันเลยครับผม นี่นะครับ อาการของ หูบวมครับ ไม่รู้เกิดขึ้นจากอะไรครับแมลงกัดต่อยหรืออะไรไม่รู้ครับเนี่ย บวมใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ คุณหมอแกบอกว่าให้นวดบางๆก่อนนะครับผมอันแรก เพิ่งใส่เยอะครับนี่ครับ บวมใหญ่แล้วครับนี่ ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ประมาณสองวันแล้วครับนี่ โอ้
แรง
พี่น้องควานช้างครับท่านใดที่รู้เกี่ยวกับอาการอย่างนี้ก็ โทรมาแนะนำหน่อยนะครับ ก็ บอกกล่าวกันได้เข้ามานะครับผมเพราะว่า อาการนี้ผมก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่ครับ แต่ว่า มันไอ้นี่ก็ฤดูหนาวนะครับผม ไม่รู้นอนทับข้างหนึ่งหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าแมลงกัดต่อยน่าจะไม่มีนะครับผมพอดี ผมก็ดูอยู่เรื่องทำความสะอาดหลัก อะไรครับ ไม่เคยไปล่ามป่าล่ามอะไรนะผม คุณหมอบอกว่าให้นวดเส้นลุกไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยว ค่อยต้มน้ำอุ่นประคบนะครับผม ไม่ออก ตัวอาการอย่างอื่นก็ปกติดีครับผมกินหญ้ากินอะไรปกติครับ แต่ว่า มีอาการแทรกซ้อนคือว่าหูบวมครับผม
บรรยากาศทุ่งนาครับ อาจ มีเสียงลมแรงนิดนึงนะครับ นั่นก็เป็นหญ้าครับที่ คุณสิงห์คุณเสือแบ่งให้ครับ สำหรับช้างที่ตกงานนะครับ ก็ พอได้ กินบ้างครับ พอได้เสริมๆกันไปครับสำหรับสับปะรดครับ เพราะแถวบ้านเราก็ไม่มีสับปะรดครับ หายากครับ ก็ดูจากอาการก็ไม่น่า เจ็บไม่น่าปวดนะครับ เพราะ จากการจับบีบนวดดูก็เฉยๆครับไม่แสดงอาการนะครับ แต่ แต่บวมครับ น่าจะเป็นการที่นอนทับ ข้างหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เป็นการสันนิษฐานนะครับ เพราะที่หลับที่นอนก็อย่างว่าครับ มัน ก็ พื้นก็ไม่ค่อยเสมอครับ เป็นดินแข็งด้วยครับ บางทีก็บางทีเนาะเขาอาจจะนอนทับข้างที่มีหิน ก็เป็นไปได้ครับ เป็น เพราะที่จากที่นอนก็มีแต่ดินแข็งครับ มีก้อนหินบ้างครับ คุณพ่อนะครับก็ หา กิ่งไม้ให้น้องครับ
คลิปนี้เอาไปเสียนะเดี๋ยว ตั้มกันนะไว้เลยจริงแล้ว
โอเคครับ ฝาก
ฝาก
กดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Elephant Cookie ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้มัน